อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่DAONUEA Channel นะครับวันนี้ผมมาพร้อมกับนี่ครับ ไหนลองเล่นให้ดูนะฮะลองเล่นให้ดู อ่านั่นก็คือ แม่กุญแจไฮเทคตัวนี้นะครับต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกของผมเลยครับที่ได้ใช้แม่กุญแจที่สามารถใช้นิ้วมือสแกนนะครับเพื่อทำการปลดล็อกหรือใช้สมาร์ทโฟนในการปลดล็อกได้นะครับต้องบอกว่ามันเจ๋งจริงๆนะครับโอ้โหนั่นก็คือเจ้าแม่กุญแจยี่ห้อ Kawa K6 ตัวนี้นะครับนี่เราก้าวเข้ามาสู่ยุคที่เทคโนโลยีต้องบอกว่าล้ำสมัยกันอย่างแท้จริงนะครับไม่เว้นแม้แต่แม่กุญแจนะครับที่ยังต้องไฮเทคขนาดนี้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจแม่กุญแจ Kawa K6 ตัวนี้อย่าพลาดในคลิปนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องแล้วลองใช้ไปพร้อมๆกันครับว่ามันน่าสนใจแค่ไหนถ้าหากพร้อมแล้วไปชมกันครับ เริ่มแรกจากตัวกล่องนะครับโอ้โหแค่ตัวกล่องนั้นก็บอกเลยครับว่าดูสวยงามเป็นเอกลักษณ์นะครับมาในธีมสีดำอันดุดันนะครับซึ่งออกแบบมาดีเลยทีเดียวนะครับให้รายละเอียดชัดเจนนะฮะโดยใช้งานผ่านการสแกนลายนิ้วมือแล้วก็แอปพลิเคชันได้ที่เจ๋งไปกว่านั้นนั่นก็คือสามารถแชร์การปลดล็อกแอปพลิเคชันให้กับเพื่อนๆผ่านระบบ สี่จี ได้อีกด้วยครับสุดยอดไปเลยสำหรับสเปคคร่าวๆของแม่กุญแจ Kawa K6 ตัวนี้นั้นนะครับอันดับแรกพูดถึงขนาดขนาดให้มา สิบจุดสี่ คูณ สิบจุดสี่ มิลลิเมตรนะครับโดยตัวล็อกจะอยู่ที่ เก้า มิลลิเมตรความยาวของแม่กุญแจนั้นจะอยู่ที่ สามสิบสอง มิลลิเมตรนะครับแอดมินหรือผู้ควบคุมเนี่ยครับ สามารถใช้งานได้เพียงแค่หนึ่งคนนะครับแต่ว่าจะสามารถแชร์อุปกรณ์ให้กับเพื่อนๆได้ใช้งานร่วมกันมากถึงสองร้อยคนเลยนะครับผมว่ามันคุ้มมากๆเลยครับแล้วก็เรื่องของการใช้งานทาง Kawa นะครับเคลมมาว่าใช้งานได้ยาวนานถึงหนึ่งปีโดยการใช้งานปกติเราจะสามารถใช้งานการล็อกเข้าแล้วก็ปลดล็อกออกเนี่ยครับได้ถึงหกร้อยครั้งเลยทีเดียวนะครับจากการชาร์จแบตเตอรี่เพียงแค่หนึ่งครั้งแค่นั้นนะครับอันนี้ผมชอบมากๆเลยนะฮะโดยสายชาร์จที่ให้มาเป็นสายแบบ Micro ยู เอส บี ซึ่งการเชื่อมต่อจะน้อยกว่าหนึ่งวินาทีถือว่ารวดเร็วมากๆนะครับอ๋อเพิ่มเติมอีกหนึ่งเรื่องนะครับเห็นไฮเทคแล้วก็มีการชาร์จแบตร่วมด้วยแบบนี้นั้นนะครับก็สามารถกันน้ำได้ดีมากๆในระดับ ไอ พี หกสิบห้า อันนี้สำคัญมากๆเลยครับ ครับผมว่าด้วยเรื่องรูปร่างลักษณะกันต่ออีกสักนิดหนึ่งนะครับจากที่ผมได้สัมผัสเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าสวยงามแล้วก็ทันสมัยมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่ถืออยู่ตรงนี้นะครับค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักพอสมควรนะครับก็คือมีความกระชับดูแข็งแรงทนทานนะครับตรงด้านหน้าแม่กุญแจตรงนี้นะครับก็จะมีโลโก้คำว่า Kawa ชัดเจนนะครับแล้วก็มีแผงสำหรับสแกนลายนิ้วมือนะครับสามารถเลื่อนเปิดปิดแบบนี้ได้นะครับนี่แบบนี้นะครับ อ่านะครับแล้วก็มีพลาสติกห่อหุ้มในส่วนของวงจรด้วยนะครับอันนี้โอเคเลยนะครับส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องเชื่อมต่อสาย ยู เอส บี เพื่อชาร์จพลังงานเข้ากับตัวแม่กุญแจนั่นเองครับก็จะใช้เวลาในการชาร์จประมาณสองชั่วโมงนะครับแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับตามที่ผมได้เรียนไว้ในข้างต้นนี้นะครับเอ่อผมก็พูดมาเยอะแล้วนะครับคราวนี้มาถึงช่วงที่พวกเรารอคอยกันแล้วนะครับมาดูวิธีการใช้งานแล้วก็การตั้งค่าแบบพื้นฐานกันนะครับว่าจะมีขั้นตอนแล้วก็วิธีการใช้งานอย่างไรไปชมกันครับ อันดับแรกก่อนนะครับเริ่มจากการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Tuya Smart นะครับซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะครับกดเข้าไปแล้วดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับจึงจะใช้งานกับแม่กุญแจตัวนี้อย่างเต็มระบบนะครับ โอเคจากนั้นเราทำการเปิดมาได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับเราจะต้องเชื่อมต่อกับระบบบลูทูธก่อนนะครับเปิดระบบบลูทูธเพื่อทำการเชื่อมต่อกับแม่กุญแจกับโทรศัพท์นะครับ เพราะว่าจะต้องทำการสแกนลายนิ้วมือนะครับไม่งั้นจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับจากนั้นนะครับก็เปิดหน้าแอปแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนก่อนนะฮะอันนี้เราก็ใส่กรอกอีเมลของเราไปนะครับ ถ้าหากลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นพอกดเข้าแอปแล้ว หน้าตาหน้าแรกของแอปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสังเกตว่าตอนนี้จะไม่มีอุปกรณ์นะครับก็เขาบอกว่าโปรดเพิ่มตัวอุปกรณ์นะครับเราก็กดเพิ่มอุปกรณ์ได้เลยนะครับ โอเค ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเรานำแม่กุญแจมาสแกนลายนิ้วมือหนึ่งครั้งนะครับเพื่อทำการประมวลผลเชื่อมต่อกับแม่กุญแจนั่นเองนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับ ก็จะขึ้น go to app อย่างนี้นะครับเราก็กด เชื่อมได้เลยครับ นี่นะอันนี้เพิ่มอุปกรณ์นะครับเขาก็กำลังทำการเชื่อมต่อแบบนี้นะครับ โอเค จากนั้นก็กดถัดไปได้เลยครับ นี่ แบบนี้ครับก็ถือว่า เอ่อเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ตรงนี้ครับผม ก็ทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ อันนี้กดปิดเลยนะ เฟิร์มแวร์ของอุปกรณ์ที่พบ โอเคสามารถอัปเกรดได้นะครับแต่ผมไม่อัปเกรดนะฮะโอเค คราวนี้นะครับตัวสมาร์ทโฟนก็จะขึ้นรูปแม่กุญแจแบบนี้นะครับถ้าเรานำมือมากดที่สมาร์ทโฟนแบบนี้นะครับกุญแจก็จะทำการปลดล็อกให้อัตโนมัติแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราทำสมาร์ทโฟนหายหรือลืมสมาร์ทโฟนนะครับเราก็จะสแกนลายนิ้วมือจากแม่กุญแจแบบนี้นะครับแบบนี้ได้เลยนะครับ ปึ๊บอ่าโอเคนะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับต้องบอกว่าไฮเทคจริงๆนะครับอ่าคราวนี้ผมจะลองกดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับกดจากสมาร์ทโฟนนะครับว่าได้ไหม อ่าได้แล้วนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับทันสมัยมากๆเลยครับโดยหน้านี้นะครับจะเป็นหน้าที่ควบคุมเมนูหลักๆนะครับตรงนี้นะครับสามารถตรวจสอบเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่จากตัวแม่กุญแจได้เลยนะครับแล้วตัวด้านล่างทั้งหมดนี้นะครับจะมีทั้งหมดสี่เมนูด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในแต่ละเมนูนั้นมันมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับไปที่ตัวแรกครับ Member Manager กันก่อนนะครับ Member Manager เนี่ยนะครับถ้าเราเป็นแอดมินอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรเพิ่มครับแต่ถ้าอยากเพิ่ม Family นะครับหรือว่าบุคคลอื่นๆนะครับเราก็สามารถกดที่ตัวบวกมุมขวาบนได้เลยนะครับถัดมาก็จะเป็น Unlocking Record นะครับก็คือตัวนี้นะครับ อ่าก็จะเป็นรายละเอียดของการปลดล็อกนะครับซึ่งจะบอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับว่าเราเปิดเวลาไหนเราปิดเวลาไหนเราสามารถเซตตรงนี้ได้เลยนะครับแบบว่าอาจจะเก็บหลักฐานนะครับในการเข้าออกปลดล็อกกุญแจอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งเป็นเครื่องมือที่เจ๋งมากๆเลยนะครับอ่าต่อมานะครับถัดมาตรงนี้นะครับก็จะเป็น Smart Link นะครับอ่าโอเคในท้ายที่สุดนะครับท้ายที่สุดตรงนี้ก็จะเป็น Setting นะครับซึ่งเป็นการใช้งาน Finger นะครับนั่นก็คือการเพิ่มลายนิ้วมือนั่นเองนะครับโดยวิธีการใช้งานจะทำยังไงล่ะครับนั่นก็คือเราเอามือเอานิ้วมือไปกดที่ Fingerprint ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะ ใช้นิ้วนะครับไปกด add นะครับ fingerprint ตรงนี้ได้เลยนะครับนะถ้าเป็นชื่อเอ่อเราก็หาที่เป็น อีเมลของเรานะครับเราก็สามารถกดไปแล้วก็จากนั้นทำการเริ่มสแกนลายนิ้วมือนะครับ กดตรงนี้ครับเราสามารถสแกนลายนิ้วมือจาก แม่กุญแจตรงนี้นะครับ สมมติว่าผมจะใช้นิ้วชี้นะครับในการสแกนนะครับโดยจะสแกนลายนิ้วมือนะครับอ่าเห็นไหมช้าไปนะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะกดหกทีนะครับตึ๊ด นี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ สาม สี่ ห้า แล้วก็หกเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็กดดันไปนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นการเพิ่มลายนิ้วมือเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เมื่อเราเพิ่มลายนิ้วมือเสร็จแล้วนะครับ เราจะใช้นิ้วอื่นไม่ได้ละนะครับ เราจะต้องใช้นิ้วที่เราสแกนไปเมื่อกี้นะครับ นั่นก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองใช้นิ้วโป้งนะครับ อันนี้คือนิ้วโป้งนะในการสแกนนะครับ ออกไหมฮะ ไม่ออกนะฮะ เห็นไหมไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นนิ้วชี้ที่เมื่อกี้สแกน อ่าก็จะสามารถปลดล็อกได้นั่นเองนะครับ คราวนี้ถ้าอยากทำการแอดนิ้วเข้าไปอีกก็สามารถทำได้อีกเช่นกันครับ โดยเข้าไปกดที่ตัวบวกมุมขวาบนเหมือนเดิมครับ แต่คราวนี้ถ้าเราอยากจะแชร์กุญแจให้กับเพื่อนๆ สามารถใช้งานได้ร่วมกันนะครับ เราจะทำยังไงล่ะครับอ่ะทำแบบนี้เลยครับ เราสามารถไปกดที่ Member Manager ครับ แล้วก็ไปที่ตัวบวกมุมขวาบนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จากนั้นสามารถเลือกได้เลยครับว่าเป็นแบบบุคคลในครอบครัวหรือว่าเป็นแบบบุคคลอื่นนะครับ ทีนี้ผมจะเลือกว่าเป็นบุคคลอื่นนะครับ กด add ได้เลยนะครับ อ่า คราวนี้ก็ขึ้นมาหน้าแบบนี้นะครับ เราสามารถใส่รูปโปรไฟล์นะครับ ตกแต่งใส่รูปโปรไฟล์ใส่รูปเพื่อนไปก็ได้ครับ แล้วก็ใส่ nickname หรือว่าชื่อเล่นนะครับ ทีนี้ผมจะลองใส่ชื่อเล่นเป็น A นะกันนะครับ อ่า จากนั้นนะครับ ตรงนี้ไปตรงที่ effective นะครับ เพื่อที่จะเลือกวันเวลานะครับ ว่าจะให้เพื่อนนั้นใช้กุญแจของเรากี่วันนะครับ ไปตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับ สมมุติว่าอันนี้เริ่มวันที่ แปด ใช่ไหมครับ จะให้ใช้สัก สาม วันนะครับ โอเค จากนั้นก็ไปกดตรงที่ back ได้เลยนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นวันตรงนี้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ จากนั้นเราก็กด save ครับ ปึ๊บ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับในการเพิ่มเพื่อนนะครับ ทีนี้เราจะแชร์ไปที่เครื่องของเพื่อนอย่างไรล่ะครับ เราก็ต้องไปกดตรงที่เราตั้งค่าเมื่อกี้ นั่นก็คือเป็น Other ตรงนี้นะครับ อ่า เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ข้อมูลก็จะขึ้นตรงนี้หมดเลยนะครับ นะ แล้วก็ทำการกดเข้าไปครับ นี่ครับผม อ่า รายชื่อเพื่อนก็จะขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับ จากนั้นเราก็ทำการกดแชร์เข้าไปครับ ปึ๊บ แล้วจากนั้นทำการกรอกอีเมลของเพื่อนที่จะใช้งานกุญแจกับเราไปนั่นเองนะครับ ทีนี้พอกรอกอีเมลของเพื่อนไปแล้วนะครับ เราก็ทำการกดโอเคนะครับ ปึ๊บ นี่แบบนี้นะครับ ในส่วนเมลของเพื่อนนั้นนะครับ ก่อนที่จะใช้งานแอปพลิเคชันแม่กุญแจนี้นะครับ ทางแอปก็จะให้สมัครเพื่อเข้าใช้งานอยู่แล้วนะครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับ ก็กด confirm ไปแบบเมื่อกี้นะครับ แล้วมันก็จะเด้งหน้าตัวกุญแจแบบนี้เข้ามานะครับ เพียงแค่นี้แหละครับ ก็สามารถใช้งานร่วมกันได้แล้วนะครับ นี่นะครับผม ง่ายมากๆเลย อ่ะในท้ายที่สุดนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะเซตค่าคืนเป็นค่าโรงงานก็สามารถทำได้เช่นกันครับ โดยเรากด back กลับไปหน้าหลักทั้งหมดเลยครับ back กลับแบบนี้ฮะ นี่คืนครับผม คืนนะครับ แล้วก็จะเจอ Fingerprint แบบนี้นะครับ เรากดแช่เลยครับ กดแบบนี้ครับ ปึ๊บ นี่ครับผม แล้วมันก็จะขึ้นติ๊กถูกแบบนี้นะครับ เราก็สามารถกดตรง ตรงคำว่านำอุปกรณ์ออกได้เลยนะครับ เท่านี้แหละครับ ก็คืนค่าเดิมทั้งหมดแล้วครับผม โอเคครับ ครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับแม่กุญแจสแกนลายนิ้วมือพร้อมปลดล็อกผ่านแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อสินทรัพย์ในบ้านของเรานะครับ ต้องแม่กุญแจ Kawa K6 ตัวนี้นะครับ บอกเลยครับว่าสุดคุ้มจริงๆนะครับ โดยราคานั้นจะอยู่ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ต้นๆนะครับ แล้วแต่โปรโมชั่นของทางบริษัท โดยผู้ที่สนใจในการสั่งซื้อนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ในการช็อปออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือ Lazada นะครับ สามารถที่จะเข้าไปเช็คราคาแล้วก็เลือกซื้อกันได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นั้นนะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้นั้น อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ